สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ก็ อาจจะพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับ มาทำความรู้จักกับสมุนไพรบำรุงไก่ชนกันนะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายชนิดเหมือนกันนะครับ หลากหลายชนิดหลากหลายประเภทนะครับ ซึ่งแต่ละชนิดแต่ละประเภทก็ มีสรรพคุณทางยาที่ แตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ก็ควรฟังไว้นะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ควรที่จะหามาไว้ติดซุ้มติดบ้านของท่านไว้นะครับ จะได้ให้ไก่ตัวรักของเราได้กินนะครับ ไก่ของเราก็จะสดสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ทีนี้มาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่ทุกซุ้มควรมีเลยนะครับ ก็คือน้ำผึ้งป่า แนะนำว่าต้องเป็นน้ำผึ้งป่าแท้นะครับ สรรพคุณทางยาก็จะทำให้ไก่ของเรานั้นกระปี้กระเป๋านะครับ สดคึกนะครับ ไม่เหนื่อยไม่หอบง่ายนะครับ เนื่องจากว่า ไอ้น้ำผึ้งเนี่ยจะมี ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ให้พลังงานสูงนั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาก็คือปลาช่อนนะครับ ถ้าไม่มีปลาช่อนก็เป็นปลากั้งปลากั้งยิ่งหายากใหญ่นะครับ หรือว่าปลาไหลก็ได้นะครับ ใช้ทดแทนกันได้นะครับผม วิธีการก็คือท่านไม่ต้องขอดเกล็ดนะครับ เพราะว่า ท่านนำไปตากแดด ย่างไฟก็ได้นะครับ หรือตากแดดให้แห้งนะครับ แล้วก็มาบด ไม่ต้องขอดเกล็ดนะครับ เพราะว่าเกล็ดกับกระดูก มีส่วนสำคัญนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีส่วนผสมของพวกแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะครับ ไปเสริมสร้างกระดูกของไก่ชนของเราให้แข็งนะครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องเอาออกนะครับ ให้ท่านบดเป็นผงเลยนะครับป่นเข้าด้วยกันเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่ ปลาพวกนี้เขาจะนำมาทำเป็นลูกกลอนนะครับ ให้ไก่กิน นะ ซึ่งสรรพคุณก็คือ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าปลาก็เป็นแหล่งโปรตีนใช่ไหมครับ ก็จะทำให้ไก่ของเรานั้นมีกล้ามเนื้อ มีกระดูกที่แข็งแรงนะครับ พวกนี้นะครับ อันตัวต่อมาก็คือ บอระเพ็ดนะบอระเพ็ดนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ทุกบ้านทุกซุ้มควรมีติดไว้นะครับ ซึ่งสรรพคุณ ทางยาก็คือ ช่วยในระบบทางเดินอาหารนะครับ ช่วย คุมธาตุไก่นะครับ ให้ไก่ มีระบบทางเดินอาหารที่ดีนะครับ แก้ร้อนในเจริญอาหาร นะครับ บางตัวนะครับ ไก่บางตัวนี่ผมอันนี้ประสบการณ์ตรงนะครับ บางตัวนี่ผมเคยป้อนไอ้ บอระเพ็ดเข้าไปแล้วสามารถถ่ายพยาธิได้ด้วยนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ให้อย่างอื่น ผมป้อนแค่ไอ้ บอระเพ็ดปรากฏว่า พยาธิออกนะครับผมเลยแสดงว่าไอตัวบอระเพ็ดนี่มันสามารถ ถ่ายพยาธิได้ด้วยนะครับถ่ายพยาธิได้ด้วย นะส่วนการนำไป ให้ไก่กินก็ท่านนำมาหั่นนะครับหั่นเป็นท่อนนะครับเป็นท่อนประมาณข้อนิ้วนะครับข้อนิ้ว ตากแดดก่อนนะครับอาจจะ แช่น้ำผึ้งหรือไม่แช่ก็แล้วแต่นะครับได้ถ้าไม่มีน้ำผึ้งก็ไม่แช่ก็ไม่เป็นไรนะครับให้กินเลย ก็ได้นะครับนะสำหรับบอระเพ็ดดีนะดีมากนะครับบำรุงกำลังได้ด้วยนะครับ อันที่สองไม่ใช่อันที่สองนะครับขออภัย อันต่อไปนะครับอันต่อไปก็คือกระเทียมนะครับกระเทียม อันนี้ก็ช่วยในระบบการย่อยอาหารนะครับไก่ตัวใดที่มีปัญหาในเรื่องของระบบ ทางเดินอาหารกระเทียมช่วยได้นะครับเพราะว่ากระเทียมจะช่วยย่อยแล้วก็ฆ่าเชื้อในระบบทางเดินอาหารได้นะครับ อันนี้ก็เคยลองแล้วนะครับเคยลองแล้ว นะกระเทียมถ้าเป็นไปได้ให้ใช้กระเทียมบ้านเรานะครับกระเทียมไทยบ้านเรากระเทียมไทยกระเทียมบ้านเราจะหัวเล็กๆนะครับกลีบเล็กๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นนำเข้ามามันจะเป็นหัวใหญ่กลีบใหญ่นะครับถ้าไม่มีกระเทียมไทยก็ใช้ได้นะครับทีมกระเทียมที่นำเข้ามาก็ใช้ได้เหมือนกัน นะ ต่อไปนะครับอันต่อไปก็คือ หอมแดงนะครับหอมแดง เพื่อนๆรู้จักดีนะครับเวลาเราหั่นหอมแดงเป็นไงครับแสบตานะครับแสบตาน้ำตาไหลใช่ไหมครับ ก็ ถ้าเรานำมาให้ไก่นะครับก็จะช่วยให้แก้หวัด แก้หวัดขับเสมหะ ตรงนี้นะครับรวมไปถึงแก้โรคในปากของไก่ได้ด้วยนะครับสำหรับหอมแดงนะ ต่อไปนะครับ ก็คือกระชายดำนะครับกระชายดำ อันนี้แน่นอนนะครับถ้าพูดถึงกระชายดำสุภาพบุรุษทุกท่าน จะรู้จักดีนะครับในเรื่องของสรรพคุณในการบำรุง สมรรถภาพทางเพศใช่ไหมครับเวลาเราให้ไก่กินไก่ก็จะคึกไก่ก็จะแข็งแรงนะครับรวมไปถึงช่วยกระตุ้นระบบประสาทนะให้ไก่ มีระบบประสาทที่ดีนะครับคล่องแคล่วว่องไวหลบหลีกคู่ต่อสู้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ หัวแห้วหมูหรือหญ้าแห้วหมูนะครับแนะนำให้ใช้ในส่วนของหัวนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับถ้าบ้านใด แต่ว่าบางพื้นที่จะหายากหน่อยนะครับถ้าบ้านพื้นที่ไหนที่มีหญ้าแห้วหมูนี่ดีมากนะครับดีมาก นะส่วนใหญ่ก็นำมาทำเป็นลูกกลอนเหมือนกันนะครับพวกนี้ นะอันนี้ก็จะช่วย ลดอาการบาดเจ็บหรือลดอาการอักเสบจากการปั้มการซ้อมของเรานะอันนี้หญ้าแห้วหมูนี่ดีมากนะครับ ตัวต่อไปก็คือพริกไทยนะครับพริกไทยอาจจะเป็นพริกไทยดำหรือพริกไทยไม่ดำก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะแก้ ไก่ ไก่ที่เป็นขี้ต๊อกเนี่ยนะครับไก่ขี้ต๊อกไก่ที่มีไก่ที่เป็นขี้ต๊อกให้ ท่านป้องกันโดยให้กินพริกไทยนะครับพริกไทยจะช่วยในระบบย่อยเหมือนกันนะครับพริกไทย นะไก่ที่เป็นก้อนขี้แข็งๆนะครับเขาเรียกว่าขี้ต๊อกภาษาไก่ชนเรานะครับ รวมไปถึง พริกไทยเนี่ยก็จะขับไขมันส่วนเกินออกไปนะครับเนื่องจากว่าพริกไทยถือว่าเป็นพืชสมุนไพรประเภทร้อนใช่ไหมครับ เวลาไก่กินเนี่ยมันไก่ที่มีไขมันส่วนเกินก็จะถูกขับออกไป นะเพราะฉะนั้นเราก็หามาให้ไก่ของเรานะครับคงหาไม่ยากนะครับพริกไทยเป็นพวกนี้สมุนไพรที่อยู่ตาม พื้นบ้านของเราอยู่แล้วนะครับ ตัวต่อไปก็คือมะเขือเทศนะ มะเขือเทศนะครับนอกจากทำให้ไก่ย่อยได้ดีนะครับเจริญอาหารแล้วเนี่ยในมะเขือเทศยังมีวิตามิน C วิตามิน A แล้วก็วิตามิน K เห็นไหมครับดีมากเลยนะครับในส่วนของมะเขือเทศนะครับช่วยย่อยอันนี้แน่นอนนะครับช่วยย่อยอยู่แล้วนะ ต่อไปนะครับตะไคร้ ตะไคร้โดยส่วนใหญ่ ทุกบ้านนะครับทุกบ้าน ก็จะปลูกไว้อยู่แล้วนะครับใช่ไหมครับ หลายๆบ้านก็จะปลูกไว้นะครับเป็นสมุนไพรในครัวเรือนของเรานะครับสำหรับตะไคร้ก็จะช่วยเจริญอาหารนะครับช่วยขับลม ทำให้ไก่นั้นมีสุขภาพที่ดีนะครับลดการอักเสบ อันนี้ก็ ตัดเลยนะครับท่านเอามาเนี่ยท่านตัดเป็นข้อเป็นข้อป้อนเลยนะครับ ป้อนเลยไม่ต้อง นั้นไม่ต้องไปทำเป็นลูกกลอนนะครับท่านป้อนเลย นะครับป้อนได้เลยนะ ต่อมาสุดท้ายนะครับขมิ้นชัน ขมิ้นชัน บางท่านก็จะเอาไปอาบก็ได้นะครับบางท่านอาบท่านไม่อาบก็ได้นะครับท่านให้กินนะครับ ขมิ้นชันก็จะมีสรรพคุณในการคุมธาตุขับลม นะลดการอักเสบ นะครับช่วยย่อยเจริญอาหารตรงนี้จะเห็นว่าสมุนไพรหลายๆชนิดนะครับจะเน้นในเรื่องของการ บำรุงกำลัง ช่วยย่อยใช่ไหมครับทำให้ไก่คึก จะเห็นว่าสมุนไพร ทุกชนิดเนี่ย จะเน้นว่า เมื่อไก่ของเราสุขภาพดี ไก่ของเราก็จะคึกสมบูรณ์ เหมือนกันกับเรานี่แหละครับคนเราก็เหมือนกันถ้าเราสุขภาพดี เราก็สุขภาพจิตดีใช่ไหมครับสุขภาพกายดี เราก็สดชื่นกระปรี้กระเป๋ามีพละกำลังมีแรงในการทำงานไก่ก็เช่นเดียวกันนะครับไก่ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ก็ เพื่อนๆสมาชิกนะครับก็นำไปให้ไก่ตัวรักของเรานะครับได้กินกันบางท่านก็จะเอาไปทำเป็นลูกกลอนก็ได้บางท่านก็ทำเป็นให้กินสดเลยก็ได้นะครับ ก็ไก่ของเราก็จะสดคึกสมบูรณ์ดีแข็งแรงนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ